วันนี้มาอยู่ที่ MBRSHOP นะครับ วันนี้ เรามาทำท่อ ใส่2ตาเรา เป็นข้อไทเทนะครับ นี่ประมาณนี้แหละ อันที่จริงนี่เป็นท่อเก่าอีกคันหนึ่งผม เอามาทำคอใหม่ ที่จริงเป็นคอเก่าคันนู้น แล้วก็รถผมกัน แล้วก็คันนี้ เราเท้านั้นด้วย มาดูคันนี้หน่อย คันนี้เพิ่งปลุกนะครับ เมื่อก่อนเป็นลายโคก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู คอนโซล อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดสีสีแดงยกคันเลย แล้วก็ทำเป็น ลายโค้กเหมือนเดิม ทำหน้าใหม่จานใหม่ เป็น RCB ฝากติดตามคันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู ไฟ LED ครับ บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ คันนี้ก็ เดี๋ยวทำสเต็ปใหม่ ตอนนี้เราได้คอท่อละ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปใส่ รถ กัน แล้วก็ เอาฝามาทำด้วยนะ เป็นฝาเดิมแหละ แต่ผมเอามาทำใหม่ ยกฝาเรา สภาพ ดูแคมดิ รอยลูกปืนแตกเนี่ย นี่เนี่ย นี่เปลี่ยนไปละ เดี๋ยวเราใส่ที่รถ ตอนแรกว่าจะยิงทรายนะ แต่ไม่ยิงละ คือ เรารีบกลับไง เลยไม่ได้ยิงทราย ประมาณนี้ มีบรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ครับ